สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวี วี่ News วันนี้แอดจะพามาเปิดประวัติสีกากอล์ฟ นารีพิฆาตพระชั้นผู้ใหญ่หลายรูปทำวงการสงฆ์สะเทือนสำหรับสีกากอล์ฟนะคะ หรือที่บางสื่อก็เรียกว่าน้องดอกไม้ หญิงสาวจากจังหวัดพิจิตรกลายเป็นชื่อที่ถูกกล่าวถึงอย่างกว้างขวางในสื่อสังคมออนไลน์ และก็สื่อกระแสหลักนะคะ หลังมีข่าวเชื่อมโยงกับพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่หลายรูป ในลักษณะของความสัมพันธ์เชิงชู้สาว สะเทือนศรัทธาต่อวงการพระพุทธศาสนาไทย จนได้รับฉายาจากสื่อว่านารีพิฆาตพระ ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องอื้อฉาวส่วนบุคคล หากแต่เป็นภาพสะท้อนของปัญหาลึกในวงการศาสนา และตั้งคำถามถึงจริยธรรมของผู้ที่ควรเป็นแบบอย่างทางด้านศีลธรรม สีกากอล์ฟหรือสีกากออายุประมาณ 35 ปีจากจังหวัดพิจิตร เดิมครอบครัวมีฐานะยากจนเรียนจบแค่ชั้นม.3 ก่อนจะเดินทางมาหางานทำในกรุงเทพมหานคร โดยมักเข้าวัดทำบุญเพื่อคลายเครียด จนได้ใกล้ชิดกับพระผู้ใหญ่หลายรูปซึ่งชื่อสีกากอล์ฟเริ่มเป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์เมื่อเธอออกมาเปิดเผยความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่หลายรูป โดยบางสื่อเรียกเธอว่าน้องดอกไม้ขณะที่สีกากอล์ฟก็มีประวัติไม่เป็นที่เปิดเผยมากนักก่อนจะตกเป็นข่าว และก็กลายเป็นบุคคลสาธารณะเพียงชั่วข้ามคืนนั่นเองนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของสีกากอล์ฟกับพระผู้ใหญ่และก็กระแสข่าว กรณีของสีกากอล์ฟเริ่มจากทิดอาจนะคะ ทิดอาร์ตเนาะอดีตเจ้าคุณอาร์ตพระเทพวชิรปราโมกข์แห่งวัดตรีทศเทพ ที่สึกทันทีหลังมีข่าวถูกอ้างว่ามีความสัมพันธ์กับหญิงสาวคนหนึ่ง เลยเถิดถึงขั้นอ้างท้องแล้วก็เรียกร้องค่าเลี้ยงดู อย่างไรก็ตามเรื่องราวของสีกากอล์ฟไม่ใช่ข่าวใหม่ แต่เป็นการสะสมหลักฐานและความสัมพันธ์กับพระผู้ใหญ่หลายรูปมาเป็นเวลานาน คลิปและจีวรในบ้านเป็นเครื่องยืนยันความเชื่อมโยงหลายวัดนะคะ ก่อนจะนำไปสู่การลาสิกขาของพระหลายรูป เหตุการณ์นี้จึงถือเป็นชนวนโยงสู่ข่าวเจ้าคุณอาร์ตนะคะ ซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยน เจ้าคุณอาจขออภัยนะคะ ซึ่งก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนให้คดีนี้กลายเป็นข่าวอื้อฉาววงการกว้างไปในช่วงนั้น หลังจากกรณีที่ทิดอาจเป็นข่าวครึกโครมได้เพียงไม่นาน สีกากอล์ฟก็ได้เผยภาพวิดีโอ และข้อความสนทนาที่สื่อถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิด กับพระผู้ใหญ่อีกหลายรูป บางรูปมีตำแหน่งสำคัญในวงการสงฆ์ไทย หลักฐานเหล่านี้กลายเป็นจุดเริ่มต้น ของการตรวจสอบทั้งภายในและภายนอกวัดนำไปสู่การลาสิกขาการย้ายวัด การตั้งคำถามถึงจริยธรรมของพระสงฆ์อย่างกว้างขวางในสังคมนั่นเอง และต่อมาตำรวจก็ได้ออกมาตรวจ อายัดมือถือกว่า 5 เครื่องของสีกากอล์ฟพบหลักฐานคลิปภาพและก็แชทรวมกว่า 80,000 ไฟล์ เกี่ยวกับพระผู้ใหญ่ 8 รูปในระดับนะคะ เจ้าคณะจังหวัดแล้วก็เจ้าอาวาสหลายวัดตัวอย่างเช่น พระพุทธฉายนะคะ เป็นวัดพระพุทธฉายสระบุรี วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพ วัดโสธรวราราม ฉะเชิงเทราแล้วก็เจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกที่ได้สมัครใจลาสิกขา และนอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่าสีกากอล์ฟเรียกเงินจากพระต่างๆ ทั้งค่าเลี้ยงดู หรือข่มขู่ด้วยคลิปแบล็กเมลนั่นเองนะคะ ตามข่าวพบว่าเจ้าคุณอาจถูกเรียกเงินรวมกว่า 7 ล้าน นอกจากนี้ตำรวจยังระบุว่าพระผู้ใหญ่บางรูปมีโลกหลายใบ และก็มีความสัมพันธ์ซ้อนมากกว่า 1 คนนั่นเองนะคะ และสรุปบทสัมภาษณ์ของสีกากอล์ฟนะคะ หลังจากตกเป็นศูนย์กลางของข่าวเฉาที่เชื่อมโยงพระผู้ใหญ่หลายรูป สีกากอล์ฟหรือที่บางสื่อเรียกว่าน้องดอกไม้ ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการโทรทัศน์ แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อ โดยเธอปฏิเสธข้อกล่าวหาหลายประเด็นพร้อมยืนยันว่าเรื่องราวที่ถูกเผยแพร่ในโซเชียล บางส่วนไม่ตรงกับความจริงนั่นเองหนึ่งในข้อกล่าวหาหนักก็คือ การมีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับพระชั้นผู้ใหญ่ และการเรียกรับเงินจำนวนมหาศาล ซึ่งเธอก็ปฏิเสธอย่างหนักแน่นว่าไม่เคยแบล็กเมลหรือเรียกร้องเงินจากพระรูปใด พร้อมย้ำว่าทรัพย์สินที่ครอบครอง เช่น ที่ดินหรือเงินทุนได้มาจากธุรกิจส่วนตัว และสนับสนุนจากเพื่อนไม่เกี่ยวข้องกับการรีดไถหรือหลอกลวงนั่นเองนะคะ และสำหรับกรณีพระบางรูปที่ถูกระบุว่าเป็นพ่อของลูก เธอก็ยืนยันว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระรูปนั้น และพร้อมให้การตรวจ DNA เพื่อพิสูจน์ความจริง นอกจากนี้เธอก็ยังกล่าวว่า เคยรู้จักกับอดีตพระบางรูปหลังจากลาสิกขาแล้ว ซึ่งไม่มีข้อผิดทางศีลธรรมตามกฎหมายหรือศาสนา สีกากอล์ฟยังเผยอีกว่ายินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเต็มที่ พร้อมให้ตรวจสอบทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานในโทรศัพท์มือถือ หรือข้อมูลส่วนตัวอื่นๆ รวมถึงแผนจะดำเนินคดีกับผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ หรือแอบอ้างใช้ภาพบุคคลอื่นในนามของเธออย่างไม่ถูกต้องนั่นเอง ท้ายที่สุดแล้วสีกากอล์ฟก็พูดถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับครอบครัวโดยเฉพาะกับบุตรทั้ง3คนที่ต้องเผชิญกระแสสังคมอย่างหนัก ยอมรับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ ได้เปลี่ยนชีวิตของเธอและก็คนรอบข้างไปอย่างสิ้นเชิง ศรัทธาสงฆ์และศีลธรรมที่ถูกสั่นคลอน ข่าวเช้าดังกล่าวได้สะเทือนศรัทธาของชาวพุทธจำนวนไม่น้อย หลายคนรู้สึกผิดหวังที่พระผู้ใหญ่บางรูปประพฤติตนไม่เหมาะสม ขณะที่บางคนกลับตั้งคำถามต่อระบบของคณะสงฆ์ที่ขาดกลไกตรวจสอบอย่างจริงจัง ความเคลื่อนไหวจากสำนักพระพุทธศาสนารวมถึงการสั่งตรวจสอบวัดและพระที่เกี่ยวข้อง สะท้อนความจำเป็นของการปฏิรูปอย่างเป็นระบบ โดยมีทั้งเสียงสนับสนุนและเสียงตำหนิ ฝ่ายหนึ่งมองว่าสีกากอล์ฟเป็นผู้ที่กล้าเปิดเผยความจริงที่สังคมไม่กล้ามองตรงๆ แต่ในอีกมุมหนึ่งเธอถูกวิจารณ์เผยข้อมูลเพื่อหวังผลส่วนตัวหรือใช้ ส่วนตัวขออภัยนะคะ หรือใช้โซเชียลมีเดียอย่างไม่เหมาะสมเรื่องนี้จึงเป็นมากกว่าดราม่านะคะ แต่ก็คือภาพสะท้อนการต่อสู้ระหว่างศรัทธาจริยธรรม และก็การตั้งคำถามต่ออำนาจศาสนาในสังคมไทยนั่นเอง และคำถามที่สำคัญคือ พระควรมีพฤติกรรมเช่นนี้ได้หรือไม่ มากกว่าจะโทษผู้หญิงเพียงฝ่ายเดียว และกรณีของสีกากอล์ฟไม่ได้เป็นเพียงข่าวฉาวของหญิงสาวกับพระสงฆ์แต่ยังเป็นปรากฏการณ์สังคมที่เผยให้เห็นรอยร้าว ในโครงสร้างของความเชื่อของผู้คน การใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือสร้างภาพลักษณ์ กับความจริงที่อาจซ่อนอยู่ใต้จีวร ไม่ว่าเธอจะเป็นผู้ถูกกระทำผู้ร่วมกระทำ หรือผู้เปิดโปงการที่ชื่อของสีกากอล์ฟถูกจดจำอย่างกว้างขวางก็สะท้อนพลังของ เรื่องเล่าและก็สื่อในยุคปัจจุบันที่สามารถเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นจุดศูนย์กลางของการตั้งคำถามต่อระบบนั่นเองนะคะสำหรับแอดก็ มีข้อมูลมา เล่าสู่กันฟังเพียงแค่นี้ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้